สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีข่าวสารค่ะ จากทางด้านธนาคารออมสินมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะทางด้านธนาคารออมสินนะคะ ได้ออกมาตรการสินเชื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะ ให้กู้ฉุกเฉินปลอดชำระ สาม เดือนค่ะ กู้ซ่อมแซมบ้านปีแรกไม่คิดดอกเบี้ยนะคะ ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะทางด้านนายวิทยารัตนกรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าจากอิทธิพลร่องมรสุมพายุเตี้ยนหมู่นะคะ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่นะคะ ในพื้นที่ ยี่สิบหก จังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดพิจิตร ชัยภูมิ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา สุโขทัย ชัยนาท นครสวรรค์ สิงห์บุรี ขอนแก่น ลำปาง ลำพูน แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ ซึ่งทำให้บ้านเรือนและก็ทรัพย์สินของประชาชนลูกค้าของทางธนาคารในพื้นที่ได้รับความเสียหายค่ะ มีความเดือดร้อนนะคะในการดำรงชีพโดยทางธนาคารออมสินค่ะ ในเขตพื้นที่ก็ได้นำถุงยังชีพและก็สิ่งของจำเป็นและก็น้ำดื่มนะคะ ออกไปแจกจ่ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนค่ะนอกจากนี้นะคะ ทางธนาคารออมสินค่ะ ก็ได้ออกมาตรการสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แก่ผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยวงเงินกู้ฉุกเฉินค่ะที่มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขผ่อนปรนนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ สำหรับซ่อมแซมที่อยู่อาศัยซื้อสิ่งของจำเป็นประกอบไปด้วยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ซึ่งเป็นเงินกู้ฉุกเฉินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมภัยพิบัติให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ โดยปลอดชำระเงินงวดใน สาม เดือนแรกนะคะ สองนะคะ ก็จะมีสินเชื่อเคหะนะคะ สำหรับลูกค้าเดิมหรือประชาชนทั่วไปที่บ้านพักที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหาย มีความจำเป็นต้องซ่อมแซมให้กู้วงเงินไม่เกิน หนึ่งล้านบาทค่ะ ดอกเบี้ยปีแรกนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีสินเชื่อไสทองอเนกประสงค์นะคะ เพื่อซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้านทดแทนที่ได้รับความเสียหายค่ะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน สามแสน บาทค่ะ ใช้บ้านที่ดิน สวนไร่นาคอนโดที่ปลอดภาระจำนองนะคะ เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ค่ะ อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปีค่ะ ตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็จะมีสินเชื่อธุรกิจนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ลูกค้าผู้ประกอบการหรือ เอส เอ็ม อี วงเงินให้กู้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้เดิมค่ะ แต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ คิดอัตราดอกเบี้ยปีแรก สามจ จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปีที่สองเป็นต้นไปนะคะ เอ็ม แอล อาร์ โดยปีแรกนะคะชำระแต่ดอกเบี้ยไม่ต้องชำระเงินต้นนะคะทั้งนี้นะคะลูกค้าหรือผู้ประสบภัยนะคะสามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่สาขาทางธนาคารออมสินในเขตพื้นที่ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะสอบถามรายละเอียดทั้งหมดหรืออยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์รายละเอียดทั้งหมดไว้ใต้คลิปนี้หรือโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้เลยนะคะหรือจะเข้าไปติดต่อที่สาขาธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยค่ะ